ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปร้านนะครับ แล้วก็พอดีเรียกแกร็บ แต่ว่าเด็กแกร็บนี่หน้าตาคุ้นๆนะฮะเนี่ย
ครับผม ก็ธรรมดาครับผม เป็นแบบพิเศษนะ
เขาเรียกว่าเป็น test drive ป่ะ
ครับผมจะเป็นรถของคุณผู้ชายเองนะครับ ไม่ใช่รถผม
แล้วคุณผู้ชายเลยโอ้โห
ใช่ไม่ใช่รถผม
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับที่
เป็นเกียรติเหมือนกันครับ
ได้พี่โอมมาขับรถให้ จะถึงร้านไหมฮะ
ครับผมถึงฮะ
อ๋อโอเค
เจอกันฮะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จำได้ปะ ดูดิดูดิดูดิ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอต้องขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห อ้วนเนี่ยอ้วนของจริงเลยเนี่ยฮะอืม ไม่จะทำอะไรอ่ะ
ห้าโลกว่า